ภูมิธรรมเผยการหยุดยิงครั้งนี้เป็นการเจรจาด้วยความสุจริตใจ กรณีความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา จบลงไปแล้วนะครับกับการเจรจาหารือร่วมกันเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ระหว่างนายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย และนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา โดยทั้งสองฝ่ายได้แสดงจุดยืนและมีความเต็มใจร่วมกันที่จะหยุดยิงโดยทันที และไม่มีเงื่อนไข มีผลตั้งแต่เที่ยงคืนตามเวลาท้องถิ่น ทางด้านของนายฮุนมาเน็ตได้ขอบคุณนายภูมิธรรมสำหรับการมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ พร้อมกับบอกว่ามันเป็นการประชุมที่ดีมาก และหวังที่จะยุติการสู้รบโดยทันที มีผู้พลัดถิ่นจากทั้งสองฝ่ายมากถึง 300,000 คน ผลลัพธ์จากการเจรจาจะเปิดโอกาสมากมายให้กับประชาชนหลายแสนคน ทั้งสองฝ่ายได้กลับคืนสู่สภาวะปกติ และถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มสร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่น ระหว่างกัมพูชาและไทยขึ้นใหม่ ขณะที่นายภูมิธรรมได้กล่าวสุนทรพจน์สั้นๆ แต่เพียงว่าการหยุดยิงครั้งนี้เป็นการเจรจาด้วยความสุจริตใจ และประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะสร้างสันติภาพ ทุกคนฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ แล้วประชาชนตาดำๆผู้บริสุทธิ์ที่ต้องสูญเสียไปจากการสู้รบในครั้งนี้ ใครจะรับผิดชอบ